สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูก็ยังให้ทำแบบทดสอบประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ถึงที่ 2 เหมือนเดิมนะคะ แต่จะให้ทำในหน้าไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันค่ะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือการงานอาชีพขึ้นมาเลยนะคะ และทำแบบทดสอบต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ในหน้าที่ 38 ถึงหน้า 40 จะมีคะแนนในการประเมินตามที่กำหนดไว้ในหนังสือเลยนะคะ เราไปดูหน้าที่ 38 กันเลยค่ะ ในหน้าที่ 38 นะคะคำสั่งเขาบอกว่า ให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถาม 5 คะแนน ดูภาพนะคะ คือเป็นภาพในห้องเรียนนั่นเองนะคะ มีเด็กๆอยู่ 3 คน ซึ่งกำลังเล่นกันอยู่เลยนะคะ คำถามข้อที่ 1เขาถามว่า จากภาพห้องนี้คือห้องอะไร และใช้ทำอะไรเด็กๆดูเลยนะคะ ว่าห้องนี้ใช้ทำอะไร ข้อที่ 2 จากภาพสภาพห้องนี้เป็นอย่างไร ให้นักเรียนอธิบายมาเลยนะคะว่า สภาพห้องที่นักเรียนเห็นอยู่เนี้ยเป็นอย่างไรบ้าง ข้อที่ 3 นักเรียนควรดูแลรักษาความสะอาดห้องนี้อย่างไร นักเรียนก็อธิบายมาเลยนะคะว่านักเรียนควรจะรักษาความสะอาดห้องนี้อย่างไร ข้อที่ 4 นักเรียนจะใช้อุปกรณ์ใดในการดูแลรักษาความสะอาดห้องนี้ ให้นักเรียนเขียนบอกมาเลยค่ะ ว่าจะใช้อุปกรณ์ใดบ้างในการทำความสะอาดห้องนี้นะคะ ข้อที่ 5 ประโยชน์ของการทำความสะอาดห้องนี้คืออะไร ให้นักเรียนบอกประโยชน์มาอย่างน้อย1ข้อนะคะเด็กๆ ว่าถ้าเราทำความสะอาดแล้วจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ เรามาดูหน้าที่ 39 ตอนที่ 2 นะคะ คำสั่งเขาบอกว่า วงกลมล้อมรอบตัวเลขหน้าคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 1 มาลินีควรเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับการไปศาสนสถานในข้อใด 1. เสื้อกล้าม 2. กระโปรงสั้น 3. เสื้อแขนยาว 4. กางเกงขาสั้นนักเรียนก็คิดนะคะว่าควรเลือกเสื้อผ้าแบบไหนนะคะ ข้อ 2 เบลมีรูปร่างท้วม เบลควรใส่เสื้อผ้าลวดลายแบบใด 1. ลายขวาง 2. ลายทางแนวตั้ง 3. ลายการ์ตูนตัวใหญ่ 4. ลายดอกขนาดใหญ่ นักเรียนก็คิดนะคะว่าคนรูปร่างท้วมเนี่ยควรใส่แบบไหนนะคะเด็กๆ ข้อ 3 หนิงเป็นคนผิวคล้ำ หนิงไม่ควรสวมเสื้อใส่ผ้าสีใด 1. สีฟ้า 2. สีน้ำเงิน 3. สีเขียวอ่อน 4. สีเหลืองอ่อนผิวคล้ำควรใส่ไม่ควรใส่นะคะเด็กๆไม่ควรใส่เสื้อผ้าสีใดนะคะคิดให้ดีๆนะคะ ข้อ 4 เมื่อไปเที่ยวสวนสนุกกลางแจ้ง นักเรียนควรนำสิ่งใดไปด้วย 1. หมวก 2. ผ้าพันคอ 3. รองเท้าแตะ 4. เสื้อกันหนาวอันนี้น่าจะไม่ยากนะคะเด็กๆ ข้อ 5 การเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่าง มีข้อดีอย่างไร 1. เรียนดีขึ้น 2. เป็นที่สนใจ 3. จิตใจแจ่มใส 4. บุคลิกภาพดีขึ้นนักเรียนก็เลือกเลยนะคะว่าถ้าเราเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับเราแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะคะ ข้อที่ 6 ถ้ารองเท้านักเรียนเอาไม่ใช่รองเท้าหนังนะคะ มีคราบเปื้อนโคลน นักเรียนควรทำอย่างไรเอาใหม่นะคะเด็กๆข้อที่ 6 ถ้ารองเท้าหนังมีคราบเปื้อนดินโคลน นักเรียนควรทำอย่างไร 1. ใช้มีดขูด 2. ใช้แปรงขัด 3. ใช้แป้งกลบคราบเปื้อน 4. ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดเช็ดนักเรียนเลือกเลยนะคะว่า ควรที่จะทำความสะอาดรองเท้าหนังอย่างไรนะคะ ข้อที่ 7 อุปกรณ์ใดที่ทำให้เอาใหม่นะคะ อุปกรณ์ใดที่ต้องใช้ทำความสะอาดกระเป๋าผ้า อุปกรณ์ใดที่ต้องใช้ทำความสะอาดกระเป๋าผ้า 1. ผ้าแห้ง 2. น้ำมันพืช 3. ผงซักฟอก 4. น้ำยาขัดเงา คุณครูสอนไปแล้วนะคะในการเลือกใช้ทำความสะอาดกระเป๋าผ้าเนี่ยควรใช้อะไรนะคะ ข้อที่ 8 เมื่อทำความสะอาดกระเป๋าผ้าเสร็จแล้วควรทำอย่างไรต่อไป เมื่อทำความสะอาดกระเป๋าผ้าเสร็จแล้วควรทำอย่างไรต่อไป 1. นำไปตากแดด 2. ม้วนเก็บเข้าที่ 3. ใช้ผ้าซับน้ำออก 4. แขวนไว้ในตู้เสื้อผ้านักเรียนเลือกเลย เพราะว่าคุณครูก็สอนไปแล้วนะคะ ในการทำความสะอาดกระเป๋าเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณครูไม่สอนนะคะเด็กๆ ข้อที่ 9 ใบงานควรจัดเก็บไว้ในสิ่งใด ใบงานควรจัดเก็บไว้ในสิ่งใด 1. กระเป๋าดินสอ 2. กล่องดินสอสี 3. แฟ้มใส่เอกสาร 4. กระเป๋าสตางค์นักเรียนคิดเลยนะคะ ใบงานของเราเนี่ยควรจะเก็บไว้ที่ใด ข้อที่ 10 การจัดเก็บอุปกรณ์การเรียน โดยการแยกหมวดหมู่ มีประโยชน์อย่างไร การจัดเก็บอุปกรณ์การเรียน โดยการแยกหมวดหมู่มีประโยชน์อย่างไร 1. หาได้ง่าย 2. ไม่ชำรุด 3. ของไม่ทับกัน 4. ของไม่ตกแตกนักเรียนเลือกเลยนะคะ ว่าการแยกหมวดหมู่เนี่ยทำให้มีประโยชน์ต่อการ จัดดูแลอุปกรณ์การเรียนอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนเลือกได้เลยค่ะ เรามาดูหน้าที่ 40 ต่อเลยนะคะ ข้อที่ 11 สิ่งใดควรทำก่อนกวาดหยากไย่บนเพดาน สิ่งใดควรทำก่อนกวาดหยากไย่บนเพดาน 1. กวาดพื้น 2. ดูดฝุ่นบนเพดาน 3. นำผ้ามาคลุมเครื่องเรือน 4. เช็ดเครื่องเรือนให้สะอาด ก่อนที่เราจะกวาดหยากไย่บนเพดานเนี่ยเราควรทำอะไร นักเรียนเลือกเลยนะคะ ข้อ 12 เหมียวต้องการเช็ดน้ำที่หกบนพื้น เหมียวควรใช้อุปกรณ์ใด เหมียวต้องการเช็ดน้ำที่หกบนพื้น เหมียวควรใช้อุปกรณ์ใด 1. ไม้ถูพื้น 2. ที่ตักผง 3. เครื่องดูดฝุ่น 4. ไม้กวาดขนไก่ มีน้ำหกที่พื้นเนี่ยเราควรใช้อุปกรณ์ใดนะคะ เลือกเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 13 เมื่อใช้ไม้กวาดดอกหญ้าเสร็จแล้ว ควรเก็บอย่างไร เมื่อใช้ไม้กวาดดอกหญ้าเสร็จแล้ว ควรเก็บอย่างไร 1. วางไว้บนโต๊ะ 2. แขวนไว้ที่ผนัง 3. วางราบไปกับพื้น 4. มัดรวมกับไม้ถูพื้น เลือกเลยนะคะว่านักเรียนควรจะเลือกตัวไหนนะคะ ข้อไหน ข้อที่ 14 อุปกรณ์ใดไม่ต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนเก็บ อุปกรณ์ใดไม่ต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนเก็บ 1. ถังน้ำ 2. ไม้ถูพื้น 3. ที่ตักผง 4. ไม้กวาดขนไก่ นักเรียนก็คิดเลยนะคะว่าอุปกรณ์ไหนที่มันไม่สามารถที่จะถูกน้ำได้นะคะ เลือกได้เลยนะคะ ข้อที่ 15 ถ้าบ้านของนักเรียนไม่มีไม้ถูพื้น ควรใช้อุปกรณ์ใดแทนไม้ถูพื้น ถ้าบ้านของนักเรียนไม่มีไม้ถูพื้น ควรใช้อุปกรณ์ใดแทนไม้ถูพื้น ข้อ 1 ผ้าขี้ริ้ว ข้อ 2 เครื่องดูดฝุ่น ข้อ 3 ไม้กวาดหยากไย่ ข้อ 4 ไม้กวาดดอกหญ้าเลือกเลยนะคะต่อไปเราไปดูข้อ 16 กันนะคะเด็กๆ การถูบ้านที่ถูกต้องควรเป็นอย่างไร ข้อ 16 การถูบ้านที่ถูกต้องควรเป็นอย่างไร 1. ถูเป็นวงกลม 2. ถูสลับบนล่าง 3. ถูสลับซ้ายขวา 4. ถูไปทางเดียวกันนักเรียนเลือกเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูก็สอนแล้ว แล้วก็ให้ปฏิบัติไปแล้วนะคะ ข้อที่ 17 สิ่งใดต่อไปนี้ที่ต้องทำเป็นลำดับสุดท้าย สิ่งใดต่อไปนี้ที่ต้องทำเป็นลำดับสุดท้าย 1. ถูพื้น 2. กวาดพื้น 3. กวาดหยากไย่ 4. ปัดฝุ่นเครื่องเรือนเลือกเลยค่ะ ข้อที่ 18 เพราะเหตุใดจึงต้องยกเก้าอี้คว่ำบนโต๊ะก่อนทำความสะอาดพื้น เพราะเหตุใดจึงต้องยกเก้าอี้คว่ำบนโต๊ะก่อนทำความสะอาดพื้น 1. ป้องกันเก้าอี้โดนน้ำ 2. ป้องกันสะดุดขาเก้าอี้ 3. ทำความสะอาดได้ทั่วถึง 4. เพิ่มพื้นที่วางอุปกรณ์ในการทำความสะอาดทำไมเหตุผลลองคิดดูนะคะว่าเหตุผลที่เราจะต้องยกเก้าอี้ก่อนที่เราจะทำความสะอาดพื้นเนี่ยเพราะอะไร นักเรียนลองคิดดูนะคะ ข้อที่ 19 ถ้านักเรียนไม่ทำความสะอาดห้องนอนของตนเองเนี่ยจะเป็นอย่างไร ถ้านักเรียนไม่ทำความสะอาดห้องนอนของตนเองจะเป็นอย่างไร 1. เตียงนอนหัก 2. สิ่งของในห้องหาย 3. ห้องนอนมีฝุ่นเยอะ 4. เครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องพัง ลองนึกถึงเหตุผลนะคะว่าถ้าเราไม่ทำความสะอาดห้องของเราเนี่ย จะเป็นยังไงนะคะ มาดูข้อสุดท้ายข้อที่ 20 นักเรียนควรทำความสะอาดบ้านกี่ครั้งต่อสัปดาห์ นักเรียนควรทำความสะอาดบ้านกี่ครั้งต่อสัปดาห์ 1. ทุกวัน 2. วันเว้นวัน 3. สัปดาห์ละครั้ง 4. สัปดาห์ละ2ครั้ง นักเรียนคิดเลยนะคะว่าอันไหน ที่เราควรจะทำความสะอาดบ้านเนี่ยต้องทำเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำแบบทดสอบของตอนที่2นะคะ อย่าลืมทำแบบทดสอบเสร็จแล้วก็ส่งคุณครูในทางคลาสรูมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ